กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้าไม่หลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ น้องสาวโซ่จะพามาสรุปนะคะ แนวทางเม็ดเดียวนะคะ เฉพาะกิจนะคะ 784 นะคะ น้องสาวโซ่ก็ให้เข้าตัวเด่น ตัวเน้นตัวชอบเลยนะคะ 84 59 นะคะ เจาะไม่เข้าไปน้อยจับชุดวีนเข้านะคะ 59 41 หลุดนะคะ ชุดวินก็หลุดนะ 25 ใครหลุด 5 นะคะ ปังมากนะคะ 25 จับชุดวินก็เข้านะคะ 25 52 89 นะคะ เข้าตัวเน้นตัวชอบนะคะ 89 จับชุดวีนนะคะ จับชุดวีนเข้า3ตัวอยู่นะ 889 นะ เข้าอยู่ 889 นะคะ 39 จับชุดวีนมานะคะ 39 จับชุดวีนเข้า น้องสาวโซ่เจาะไม่เข้านะคะ 46 นะคะหลุดเนาะ 65 ก็หลุดนะคะ สรุปแล้วนะคะ ตัวเม็ดเดียวรูด8นะคะ ก็มา เฉพาะกิจบนนะคะ ปกติก็เข้าบนนะคะ ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้แนวทางไปนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ สำหรับใบน้อยหอยสังนะคะ ก็จะเป็น 9 4 บวกลบคูณหารจะเป็น 2 6 นะคะ 73 นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ก็จะเป็น เบิ้ล 33 นะคะ 5 2นะคะบวกลบคูณหารก็จะเป็น15นะคะ ตัวสุดท้าย16นะคะ บวกลบคูณหารก็จะเป็น37นะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะน้องสาวโซ่ให้รูดไปที่5 3 4นะคะ เดี๋ยวเรามารูดตัวเดียวนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า น้องสาวโซ่ขอรูดไปที่5นะคะก็จะมี5005 5115 5225 5335นะคะ5445ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วเที่ยงครึ่งแล้วนะพี่น้อง55นะคะ56นะคะ57 58นะคะแล้วก็59น้องสาวโซ่นะดูขาวเนาะนะสลดมากเลยนะพี่น้อง น่าสงสารมากเลยนะ ที่ผู้ปกครองนะคะไป อันนี้ เนาะ เด็กอีกคนหนึ่งนะคะแล้วทีนี้ต่อนะคะก็ จะเรียกค่าปรับนะคะทั้งสองฝั่งนะคะแต่ว่าครอบครัวฝั่งอีกคนหนึ่งเนาะ ครอบครัวฝั่งต่อๆนะคะเขาไม่มีนะคะ เขาไม่มี บาท2บาทที่ข้าวไม่เขาไม่มีก็คือไม่มีนะพี่น้องเห็นใจเขานะพี่น้อง คนเป็นพ่อก็เลยตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจตุยนะคะสงสารมากเลยนะพี่น้องและทีนี้ พอออกข่าวนะพี่น้อง แล้วก็อันเนี้ยต่อนะบอกว่าไม่ได้พูดอย่างนี้นะคะว่าคนตุยนะคะคนที่ตุยนะเข้าใจผิดเองว่าสันไม่ใช่หรอกพี่น้อง ที่จริงอ่ะ ต้องอันนี้ คนที่ตุยไปนะคะเขาตุยแล้วเขาพูดไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะตุยแล้วพูดไม่ได้นะคะตัวเองอยู่นะ เดี๋ยวก็จะมีเวรเป็นเวรเป็นกรรมของต่อนั่นแหละคอยดูนะพี่น้องเดี๋ยวมันก็จะเป็นเดี๋ยวมันก็จะบาปนะพี่น้อง คนที่เขาไม่มีเขาไม่มีจริงๆนะคะแล้วลูกเขาก็ไม่ได้ผิดด้วยนะคะพี่น้อง ลูกเขาก็ไม่ได้ผิดด้วยนะพี่น้อง ไอ้ผู้ปกครองนั่นแหละไม่ดีนะคะ เด็กน้อยเขาอันนี้กันนะคะตัวเองก็ มาจัดการอย่างนี้ไม่ได้นะพี่น้อง น้องสาวโซดูข่าวแบบ เศร้าใจมากเลยนะ เพราะว่าออกข่าวปุ๊บก็คือเห็นเลย7นาทีปุ๊บก็คือน้องสาวโซก็ ดูเพราะว่าน้องสาวโซเป็นแฟนคลับนะคะของ บ้านหลังโน้นนะคะ ถ้าเวลาเขาลงคลิปนะคะ น้องสาวโซก็จะเข้าไปดูได้เลยนะคะก็จะ เห็นก่อนนะคะก็เลย สงสารเนาะพี่น้อง5115นะคะ คนไม่มีไม่มีจริงๆนะพี่น้องนะแม้แต่บาทเดียวก็ไม่มีนะ จริงเพราะว่าน้องสาวโซ่เคยอยู่จุดนั้นมาก่อนนะพี่น้อง5665จะกินปลาทูนะคะนานๆจะได้กินปลาทูนะพี่น้อง แต่ก่อน1 บาทได้ตั้ง4ตัวนะ5665นะคะ5335 1 2 3 4อีกคู่หนึ่งนะคะ ขอเป็น59แล้วกันนะคะ จริงนะพี่น้อง ถ้าไม่อยู่จุดนั้นจะไม่มีใครรู้จริงๆนะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะแต่ก่อนพ่อแม่น้องสาวโซ่นะคะ ลูกหิวข้าวเนาะแม่ก็ เอาน้ำ ข้าวนะคะที่นึ่ง ให้พี่ชายจิ้มกินนะแม่เล่าให้ฟังนะคะตอนเด็กๆเนาะ ลำบากมากเลยนะแต่ก่อน ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า